กราบสวัสดีท่านผู้ชม และผู้ติดตามที่มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ yasothara นะคะ พาทุกท่านมาลงพื้นที่การเกษตรแบบผสมผสานนะคะ การทำการเกษตรแบบผสมผสานนั้นคือการใช้พื้นที่ที่เรามีอยู่อย่างจำกัดนั้นและบูรณาการนะคะในการ สร้างสรรค์นะคะพืชต่างๆนั้นให้มารวมกันในพื้นที่อันจำกัดโดยมีรูปแบบขั้นตอนองค์ประกอบและก็กระบวนการ นี่ก็คือแผนกไม้ผลนะคะ ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล อีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะคะ วันนี้ yasothara พาทุกท่านมาลงศึกษาพื้นที่นะคะ ไร่ทำการเกษตรของมหาวิทยาลัยนะคะ เพื่อเป็นต้นทุนชีวิตแล้วก็แนวทางการศึกษา นะคะ แล้วก็แนวทางในการปฏิบัติตามนะคะ ด้านหน้านะคะจะมีการปลูกนะคะ เป็นไม้ เขาเรียกว่าไม้กฤษณาหรือเปล่านะคะ ที่ใช้ทำน้ำหอมนะ ถ้าเวลาโตขึ้นเนี่ยคงจะรู้สึกว่ามีมีราคามากเลย เป็นไม้กฤษณาหรือเปล่าคะท่านผู้ชมนะ คล้ายๆกันนะ เออ ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่นี่ก็คือขอกดคำว่าใช่ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นไม้กฤษณาใช่ไหมคะ ที่เขาใช้ไปสำหรับการทำน้ำหอมนะคะ นะคะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า หรือว่าเป็นไม้ดอกเฉยๆนะคะ อ่า โอเคเนาะ อ่า แล้วก็นะคะ ก็จะมีการปลูกต้นจำปานะคะ จำปา จำปี จำปานะคะ ไว้ด้านหน้านะคะ เพื่อให้ดินเนี่ยนะคะได้ อ่า ถูกกันชอนชัยจากรากของต้นไม้นะคะ แล้วก็เป็นการ อ่า ปลูกต้นไม้ไว้ในพื้นที่นะคะ อันจำกัดด้วยให้เกิดผลผลิตอย่างสูงสุดนั่นเองนะคะ พอเรามาดูตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอดอกไม้นะคะ ที่มีการปลูกไว้นะคะ เพื่อทำให้เกิดผลิตผลนะคะ หรือพูดง่ายๆนั่นก็คือ อ่า การเก็บนะคะ เก็บผลิตผลเนี่ยเพื่อเป็น อ่า นำไปเพาะนะคะ อ่า ขยายพันธุ์ในรูปแบบต่างๆนะคะ ดังนั้นพื้นที่การเกษตรเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีพื้นที่ใหญ่โตหรือ อ่า มากมายนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะจัดสรรพื้นที่ของเราไว้ใน อ่า ไว้ได้อย่างจำกัด แล้วก็ถูกต้องตามแบบแปลงแผนผังนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้จาก อ่า พื้นที่นั้น นะคะ อย่างมากมายและก็หลากหลาย และก็คุ้มค่า และก็เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม นะคะ นี่ก็คือพันไม้นะคะ ดอกไม้ที่มีความสวยงามเหลือเกินนะคะ ท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะเดินไปอีกฝั่งทางนึงนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชมนะคะ การเกษตรอีกนะคะ